ตอนนี้อยู่ ชั้นบนแล้วนะครับบนแบบกลางๆนะอยู่หน้าถ้ำ นะอยู่หน้าถ้ำพอดีหลวงปู่เพิ่นกำลังสันอยู่นะครับ9 โมงปลาย นะครับเดี๋ยวรอเพิ่นสันแล้วจักหน่อยเฮาสิเข้าไปถวาย แจ่วบองแซ่บลืมตายนะครับแล้วก็ไปเบิ่งเลขขันน้ำมนต์นำนะว่ามื้อนี้ สิมีเลขอีหยังนะครับ นะ หลวงปู่ที่เพิ่นอยู่หันเพิ่นก็ให้เลขเด้ ที่ใดน้ำเพิ่น3ตัวตรงหลายงวดอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะไป ขอพรน้ำเพิ่น ไปเสียบต้นน้ำเพิ่นนี่ให้เพิ่นไปนั่งหันแล้วเพิ่นถ่ายให้เฮานี่นั่น มันถ่ายให้เฮานี่นั่น เนี่ยปัจจัยมาเนี่ย นี่ ให้น้องครับ ก่อนที่เข้าหน้าถ้ำเฮามา เบิ่งเลขขันน้ำมนต์ หลวงปู่ก่อนนะครับ ยังเอาไปข้างในก่อนอันนี้เสียบต้นซะก่อน
ตอนหลวงปู่ก่อนโอ้ย
เหลือใบมันพอดี
เดี๋ยวใบหนึ่งพอดีวะครับ
อันนี้เลขทูปเลยนี่
สาธุ เลขทูป
อันไต่
339อ๋อ
อันบนอันกลางนั่นเลขน้ำมนต์
ครับ
เลขวันพฤหัส
745เลขงามอยู่
ก็1893
1893เลขเน้นตัวบนวะครับ745
145นี่แหละ
45
เลขกลางมันก็793
ครับ
9339นี่
อ๋อ
หายแล้วยังไม่ได้เลย
เลขถูกความตรงกัน
ได้เลยแม่นบ่
ตรงกัน
เลขวันพฤหัสพอดี
เอาให้ได้เด้อปู่เอ้ยงวดนี้
สาธุ